สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแหย่ไข่มดส้มกันนะคะ เริ่มเลยจ้า อันนี้ค่ะ รอรุ้นนะคะ เราไม่ต้องแหย่เองนะคะทุกคน แหย่เองไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมดกัด รอรุ้นอยู่ข้างนอกนี่แหละค่ะ ดูซิดูซิมีไหมนะ แหย่ก่อนแหย่ก่อนแหย่ก่อน
ไหนขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยจี ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย มีไหมแม่ มีไหม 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 อ่า มีอยู่นิดนึง อ่า อันนี้ถ่ายตอนเต็มนะคะ ตอนมีเยอะนะคะ อ่า
บิว
เราจะดูดูนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมดมันจะกัดเอา
เหม็นอ่ะ
อ่า นี่ก็ได้หนึ่งคุพอดีนะคะทุกคน อ่า ขั้นตอนต่อไปค่ะ ทำอาหารกันเลยจ้า เอาะไข่มดส้มกันเลยนะคะ เอาะไข่มดแดงค่ะ อร่อยมากแม่ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณจ้า